ท่านผู้ชมเห็นภาพอยู่นี่ก็คือภาพ ครูบาเสนอายุมั่นอยู่เป็นขวัญญาติโยมนิรันดรท่านอันนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เพิ่นเฮ็ดโปสเตอร์ให้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าลูกศิษย์ลูกหามีผู้ใดแน่สวัสดีค่ะมาจาก GTV Good Idea TV อเมริกานะคะเป็นสวัสดีค่ะ เป็นลูกศิษย์ลูกหา อยากจะสัมภาษณ์นิดนึงอันนี้เป็นต้นอะไรเอ่ย
อันนี้ต้นเงินนะค่ะต้นเงินสิถวายหลวงปู่เสน
ปลาแม่นบ่
บ่แมนค่ะอันนี้เป็นต้นเงินนะคะที่มีพี่น้องเฮาชาวเมืองอุดรนี่แหละค่ะสิเป็นคนมาเสียบนะคะว้าวนัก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 
ท่านผู้ชมยังไม่ได้เต็มเลยแต่ว่าหนักแล้ว มื้อนี้อยากจะถามความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าดีใจบอเป็นวันเกิดของหลวงปู่ที่ว่าทุกคนมารวมเห็นบรรยากาศบ่ว่าจะเป็นโรงทานน้องแหม่มก็บินมาจากอเมริกาเนาะก็เพิ่งมาได้ 2-3 มือกับเมื่อยแต่ว่าบ่เป็นอย่างมาเฮ็ดบุญให้หลวงพ่อเฮาเนาะ เป็นลูกศิษย์เพิ่นโดนแล้วบ่
ลูกศิษย์โดนแล้วค่ะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อตั้งแต่แรกๆคุณละค่ะ
แนะนำชื่อแน่จักหน่อย
ค่ะอันแนะนำชื่อนี่นางมะลิอุ้ยพรมาเด้อค่ะ ค่ะเป็นข้าราชการบำนาญพยาบาลโรงพยาบาลอุดรเฮาค่ะค่ะก็มาเฮ็ดโรงทานเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเฮ็ดข้าวปุ้นค่ะ
น้องแหม่มก็เฮ็ดน้องแหม่มก็เฮ็ดข้าวปุ้นเบิดล่ะ
เฮ็ดข้าวปุ้นมาค่ะหมดแล้วมาแต่เช้าค่ะ ค่ะแล้วก็มีต้นเงินนี่แหละค่ะพี่น้องเฮาก็มาเสียบต้นเงินกันแล้วก็ไปถวายหลวงปู่เฮาค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสแนะนำอยากจะแนะนำพี่น้องเพิ่นมาเล่นวัด แนะนำว่าอยู่ไส
อ๋ออันนั้นตอนนี้นะคะวัดหลวงปู่เสนเฮาเนี่ยนะคะสิเป็นถนนนั่น อุดรหนองบัวลำพูนะคะก็มาแล้วก็สิมาเห็นว่าบ้านหนองแซงคือสถานีน้ำไม้หนองแซงก็เลี้ยวเข้ามาเลยเด้อค่ะค่ะแล้ววันวัดหลวงปู่เฮาตอนนี้กำลังสร้างบ้านพักคนชรานะคะขอเชิญชวนพี่น้องอันชาวไทยเฮาหรือชาวต่างประเทศนะคะมาซอยกันสร้างบ้านพักคนชรานะคะ ค่ะ
แล้วก็มานำกันจะคน
มานำกันอาจารย์คะอาจารย์คะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังอีกท่านหนึ่งที่ว่าเหน็ดเหนื่อยกับงานนี้เนาะอยากจะขอรู้จักชื่ออาจารย์นิดนึงค่ะ
สุรีค่ะ ชื่อสุรีค่ะสุรี
GTV จากอเมริกาค่ะ
อ๋อ
GTV มาจากอเมริกา
นิดนึงนะคะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นานหรือยัง
นานแล้วค่ะที่มาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เพราะป่วยด้วยไม่สบายแล้วหลวงปู่รักษาให้
แล้วหายเลย
หายแล้วก็เลยเที่ยวมาบ่อยๆเงี้ยวันนี้วันเกิดเพื่อนตั้งใจมาตั้งใจพาลูกศิษย์มาช่วยงานวัดด้วย มาช่วยงานวัดแล้วทำโรงทานแล้วก็ทำต้นเงิน เฉพาะเลยต้นเงินเฉพาะถวายให้เลยถวายหลวงปู่
อาจารย์แนะนำตำแหน่งตัวเองด้วย
คือว่าหมายความว่าอาจารย์เคยมีประวัติที่ไม่สบายแล้วพอมาจำศีลหรือว่ามาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นี่หายเลย
มาจำศีลแล้วก็มาถือศีลมาจำศีลแล้วก็มาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เป็นลูกสาวเลยแหละขอเป็นลูกสาวเพิ่นเลย แล้วก็หายปฏิบัติตามคำที่เพิ่นสอนไว้ เพิ่นก็
สองคนค่ะหัวหน้านำทีมสองคน
เปิ้ลก็สอง คือจะว่าหัวหน้าก็ไม่เชิงนะชักชวนกันมาทุกคนจะเป็นหัวหน้าชวนกันมาทุกคนคือว่ามุ่งใจมาอยู่ที่หลวงปู่คนเดียวไง
มีคุณหมอตุ๋ยกับอาจารย์จามจุลี
ค่ะ
มันเลยมุ่งตรงมาโดยจุดเดียวก็เลยกลายเป็นผู้นำทั้งหมดทุกคน
คือ มีปาฏิหาริย์จริงๆถ้าใครที่ยังไม่เคยเจออยากจะเรียนมานะให้เรียนเชิญมาหน่อย
ขอเชิญชวนมาค่ะ
ถ้าใครมีปัญหาหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บ หรือข้องใจในการปฏิบัติธรรม ข้องใจในทางโลกก็ได้ทางธรรมก็ได้หาหลวงปู่รับรองสว่าง
ค่ะนั่นก็เป็นความในใจของคุณพี่อีกท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวสักครู่พบกับน้องแหม่มค่ะ